ข้าวชาวนอกบ้านอืม <laughs> ใช่ <laughs> เพราะว่าพี่ยอมมีจาอเลือดนะคะตามประจำทุกเชา้าเอ้ยทุกสามเดือน <laughs> ก็ที่เคยดูคลิปกันมา <laughs> ก็จะเห็นว่าก็จะไปด้วยตลอดแต่พอค้อดแล้วน้องก็ไม่ได้ไปด้วยนะคะ <laughs> เพราะว่าแบบกินข้าวลำบากดูน้องลำบากว้อนหนุ่มลำบากเลย <laughs> แต่ว่าทนี้เราก็อยากจะฝึกว่าถ้าเรา พาลูกเที่ยวหรือว่าพาลูกไปไหนเนี่ยจะไหวไหมจะจะเจอกระเพงอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยคะก็เลยเริ่มลองที่จะเออพาออกมาอะไรเนาะไปดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างมามา่มามาม,ามา่ยอนเดะม,ามา่ นี่นะคะเข้าหน้าอ่าเข้าช่วงฤดูใบไม้ร่วงของญี่ปุ่นแล้วพูดกับกล้องเราต้องยิ้มให้ตลอดเลยอ่ะทำไมอ่ะก็คืออุณหภูมิตอนเนี้ยจะอยู่ที่ประมาณต่ำกว่า20องศานะคะตอนเช้าแต่ว่าถ้าตอนช่วงอกลางวันเที่ยงเก็จะแบบ25 26อะไรเงี้ยก็คือเริ่มเย็นแล้วนะคะหรือังกลางคืนก็เรียกได้ว่าหนาวเลยทีเดียวเนาะ น้องนิ่มมาเดินเล่นนะคะซ้อมเดินเปน็นตัวเพราะว่าตอนที่เราไปรถไฟต่อนรถไฟขึ้นเครื่องบินเราก็จะต้องเดินเหมือนกันเนาะ,ะนี่นะคะ่ะดชิไปเดินพรมเดินไปสนามเนลน เล่นนะคะแต่แบบเป็นเด็กโตหนะ่อยน้องลินยังเดินไม่ได้เ,เลยตรงนี้ก็น่าเล่นแต่ก็มีแค่เครื่องเดียวนยะ่าเงี้ยเป็นไงคะลาบินท่าน่ารักร่างย้อมใส่หมวกด้วยไม่ดึงนะลูกอื

パンケーキセットですかあとじゃあトーストセットとパンケーキセットにしましょう1個ずつねあれもないからねこれとうーんこれとフィオノと ก็ ja มีที่เอาลงมาจากรถาจ้ะใช่ไปต่อคอืมห่งไมสยอดสุอนนดอมมีมพักพ่อพ่อเดีย 何や <laughs> ね、うん。んん<スープ> 食べない始めた？<laughs> もういいですか？どうですか？まだ食べます？う,うんうん、うん、マスカットはい,いや。あそうだね。会長。会長マスカット。会長マスカット食べますか？たからね、はい、うん。もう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 ほぼほぼ食べてる。もパンケーキも一枚半以上食べてるからね。うんうん、ね。パンケーキでおな腹なたまると思う。うん อ like oh, okay. ิ่มไหมคะลูกおなかいっぱいでนตเป็นปกติของน้องลินนะคะที่ออกมานอกบ้านก็จะไม่ค่อย โวยวายไม่ค่อยเสียงดังไม่ค่อยงองงงถ้าอยู่นอกบ้านน่ะก็จะกลัวแค่ตอนที่ช่วงกินข้าวจริงๆแล้วว่าคือเนี่ยจะขวบละอยากจะให้แบบตึงส่วนตัวอยากจะเลิใช้อยากจะให้กินข้าวแบบ,บ B L W เนอะแต่ว่าก็หลายๆอย่างพี่โยไม่โอเคด้วยนะคะแล้วก็พอช่วงแบบแปดเก้าเดือนเริ่มให้หยิบกินเองไปข้างนอกก็คือให้ลอง เอาอาหารวางอะไรอย่างเงี้ยที่ร้านอาหารสายตาก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เพราะลูกต้องโยนแน่นอนมันไม่เหมาะกับญี่ปุน่นเท่าไหร่ก็เลยไม่ได้ทีนีออ้ก็พอครั้งโลกก็จะป้อนเพื่อให้เสร็จเร็วๆเพราะเรากินเร็วไปแล้วนะคะเรากินปุ๊บเราก็ป้อนลูก,ก,ลกสลับกันก็จบไม่มีปัญหาอะไรโอเคจะแ,แม่ไปหาหมอแม่ไปเอาอยานะลูก さあ洗車が始まりました。洗車機が回っております。会長はじっくり見てますね洗車機を。初めての洗車体験ですね。

大丈夫大丈夫大丈夫怖くないよ、怖くないよあ怖くなってきちゃった大丈夫大丈夫うんブブブーちょっと不安になってきちゃったもうもう悪いようんうんうん大丈夫大丈夫 <laughs> 怖いか洗車は怖いあー、だがった行く行くよそっち飛行こうかそっちにね、うん

じゃあ、滑ってこれるかな行ってくるかなここだけでもう、こくなっちゃってそうだね<れ>ゆっくりと可愛い,いねうんどうですかおかあちゃん、口気押しですね <laughs> <ー>怖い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 ね怖いな暗いけど怖い <laughs> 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 うんんんいいすすまませせあ、ありがとうございます。<laughs>